น้องตาลนั่ง น้องตาลนั่งยังไง
ตายเออนั่งท่านั้นก็ได้เลยอย่างนี้เลย เฮ้ อะไรเอ่ย
พร้อมนะ
เมเม
ทัพลิงมากันได้หมดเลยเหมือนแบบพักผ่อนอยู่แล้วก็มาเจอกับ นางที่ลอยมาพร้อม action <laughs> ลิงน่ารักหลายตัวเลย พร้อมเริ่ม เป็นตาม character เราดีดีลูกดีน่ารัก จึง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  ดีค่ะ <laughs> น่าเอ็นดู
ตัวอื่นวะ นางสีดาตายตามไม่หลับเลย
ตึ๊บ
ไป
แล้วก็เลยรีบพระลักษณ์พระรามก็มาพอดีพระรามมาเลยสององค์เลย
นี่ตายนานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดี
ทำไมอ่ะหนอนขึ้นเต็มไปหมดเลย
ดีลูก สามารถคุยกันได้ใช่ที่พูดเมื่อกี้แต่ไม่ดังมาก ดี ลิงตัวใหญ่น่ารักอ่ะ น่าเอ็นดูอ่ะพูดเลย พูดได้เลยลูกเป็นคำปกติ
นี่แม่นางสีดา ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
อืม ดี
อาจจะโดนคอกไฟ ค้ำจ้ะ
ลิงก็สนแล้วกันน่ารัก
ตะลึงนี่นางสีดา
ไปดูด้วยนะเราเป็นพระรามเหมือนกัน
ฉไหนใหญ่เล่าทำไมแม่นางสีดา ถึงเป็นเช่นนี้
ดี
จะตายมาหลายวันแล้วสิ
ไอ้หนุมาน
เออ ดี
นี่เจ้าทำเช่นไร
เออ
ถึงได้เป็นการนี้
เยี่ยม
ข้าขอโทษด้วยที่ข้าทำเกินคำสั่ง
อืม
ไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น
ดี
อย่ามาแก้ตัว
อะไร
เจ้าจงบอกมา ว่าเกิดอะไรขึ้น
ดี
ข้าไปบุกเมืองกรุงลงกา
อืม
แล้วมันทำให้ทศกัณฐ์โกรธอาจจะฆ่านางสีดาลอยตามน้ำมา
โอเคตัดให้ตาลบ้างตาลเป็นพระรามเหมือนกันสั่งต่อเลยหนุมานอะไรอีก ดีลูกตั้มอยู่ใน character ไว้ครับเยี่ยม
หนุมาน เจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นนาง
ดี
ข้า
รู้สึกข้าเหมือนเจ๊ก
ไม่เป็นไรลูกลองทำดู
อาจจะไม่ใช่ ถ้าตายจริงๆอ่ะ ตาต้องปลิ้น
อืม
ต้องผิวตัวนี่ต้องเน่าเฟะเป็นหนอง
อืม
ลอยขึ้นมาจากน้ำแต่เนี่ยผิว
ดีค่ะ
เฮ้ย
กายนางยังดูดีอยู่เลยยังสละสลวย
เออ
ต้องทำการพิสูจน์ค่ะ
ด้วยวิธีเช่นไร
เผาซะ
ฮะ
อยู่กันเดี๋ยวหายไป
เจ้าพูดเช่นนี้ ถ้าเป็นนางสีดาจริงล่ะ
อืม
ข้าจะยอมถวายชีวิต
ดี
และถ้าเป็นยักษ์เนรมิตล่ะ
ข้าจะติดตามฆ่ามัน
โอ้
ทหาร
ลิงน่ารัก
พะยะค่ะ
ดี
พร้อมไหม พร้อม
น่ารัก
เริ่ม พร้อม
จัดเต็ม เออ เต็มเต็ม กึบ
ทั้งหมดเผา
เออ โอ้ย พอแล้วเขาไม่ได้ยำน่ารัก